ทีมชาติอังกฤษครับขวัญใจมหาชนชาวไทยของเรานะครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าโทมัสทูเชล
ครับ แน
พาที่ม
นี่มันอันนี้ก่อนป่ะฮะ
<laughs> อันนี้ก็
ทูเชล <laughs> เป็นภาษาเยอรมันนะฮะออกเสียงแบบนี้นะครับ
ครับผม พาทีมบุกถล่มเซอร์เบีย
โอ้โห
5-0 ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสกอร์ที่ปกติทูเคิลไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่
สุดๆเลย
เขาจะชนะ 1-0 2-1 2-0 นะครับ แต่รอบเนี้ย โอ้บอลเข้าทางอังกฤษ จริงเป็นเข้าทุกลูกเลย เปิดมาทำประตูได้
โทมัสทูเคิลบอกว่าผม happy กับทีมและสตาฟครับเรามีสัปดาห์ที่พิเศษตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับเราพิสูจน์ตัวเองได้จากสิ่งที่ผมเห็นในแคมป์ทุกวันนะครับมันทำให้ตัวผมเองเนี่ยมีความสุขมากทูเคิลบอกนะครับว่าเราเล่นกันด้วยความทุ่มเทแล้วก็ขยันขันแข็งนะครับแสดงให้เห็นถึงคุณภาพนะครับ จำกัดโอกาสการทำประตูของเซอร์เบียนะครับจนไม่เข้ากรอบเลยนะครับแล้วก็เราเองก็จำเป็นต้องทำงานหนักนะครับเราทำได้ในทุกๆตำแหน่งแล้วก็วิ่งกันมากด้วยความพยายามนี่เขาบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าเรามอบบทบาทให้กับนักเตะอย่างชัดเจนรวมทั้งโครงสร้างในการเล่นนะครับเราให้พวกเขารับผิดชอบนะครับและพวกเขาเองก็
อืม อืม อืม
สร้างผลงานได้อย่างพิเศษนะครับพวกเขาน่าทึ่งมากแล้วก็มันก็เป็นเป้าหมายของเราเฉพาะนับฟีฟ่ารอบนี้ก็6
อืม
แต้มเต็ม
ใช่ครับ
สบายๆ5 นัดรวดนะครับ
ยอดเยี่ยม